สวัสดีครับ ผมเป็นพ่อ ของ อาชาอีเคอร์นะครับ วันนี้เราจะมาแกล้งมันนะครับวันนี้เราจะ ละเลงด้วยโคลนวันก่อนที่EP 1เขาแกล้งรถพ่อไว้วันนี้เราก็จะมาแกล้งคืนแต่ว่าต้องเอาให้เจ็บกว่าเดิมเพราะว่ามันต้องมีการคูณครับคูณ2คูณ3เนี่ยเอาให้มันคุ้มกับวันที่เขาทำไว้ เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์กันนะครับว่าวันนี้เราจะมีอะไรแกล้งเขาครับ ตอนนี้เราก็ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ อุปกรณ์มาพร้อมแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมีดินนะครับนี่ดินในถังนี้เลยเราต้องเอามันให้เจ็บ แล้วก็เราก็จะมีไข่เราก็จะมีแป้งเพราะแป้งมันจะได้ติดดีๆไงมีไข่แล้วมันจะติดดีมันจะได้ให้งามหน้าไปเลยและหลังจากนั้นเราจะไปผสมดินกันนะครับว่าให้เป็นโคลนคลักๆหน่อยมันจะได้ชื่นใจให้มันคุ้มกับที่มันทำกับพ่อไว้โอเคครับตามไปดูกันนะครับเราก็จะมาผสม ดินกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะคนคนกันอย่างนี้ครับให้มันคลักคลักคลักนะครับดูนะครับอย่างนี้เราถึงจะแก้แค้นมันได้สมใจเราหน่อยอย่างนี้ พอเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันใสเกินไปมันจะไม่อลังการ นี่ เราต้องเอามันให้เก็บนี้นะครับ นี่ ต้องให้มันได้อย่างนี้นะครับนี่ พอวันก่อนมันทำรถพ่อไว้มันทำแบบนี้แหละวันนี้เราเอาอันนี้เป็นการแก้แค้น แต่เดี๋ยวเราจะมีอย่างอื่นไป เติมไว้อันนั้นคือ ให้มันคุ้ม แก้แค้นกันให้คุ้มไปเลยเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นกันต่อไป ทีนี้เราก็จะ ชวนมันไปเนี่ยตอนนี้มันนั่งเล่นไก่อยู่เดี๋ยวพ่อจะแกล้งชวนมันว่าไปสวนด้วยกัน แล้วก็เราก็จะแกล้งมันเอาโคลนเอาแป้งเอาไข่ละเลงมันให้ขลึหมดเลย ใช่
ว่า
ไปสวนกับพ่อเปล่า
ไปดิพ่อจะไปทำอะไร
พ่อจะเข้าไปดูฟาร์มไก่ฟาร์มกระต่ายพ่อหน่อย
ไป
ไปโอเคครับ ทีนี้เราก็บอกให้มันไปรอที่หลัวมันไม่ไปมันดู มันมานั่งถอนหญ้าถอนอะไรไม่รู้นี่ทีนี้เราก็จะต้องเอามันตรงนี้แหละแกล้งมันตรงนี้เลยเดี๋
พ่อเสร็จยังเนี่ยน้องจะไปแล้วเนี่ยหรือว่าจะไปสวน
ยว แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อจะเข้าไปแล้วพ่อจะเข้าไปเอาเลยเนี่ยเราเข้าเลย นี่มันต้องให้สมมันต้องให้สมวันก่อนลูกทำอะไรไว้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 เนี่ยทำอะไรไว้
พ่อเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย พ่ออย่าเล่นอย่าเล่น เอาอย่าเล่นพ่ออย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นพ่อยอมแล้วยอมแล้ว
นี่ รถพ่อเนี่ยรถพ่อเนี่ยทีเนี้ยรู้ไหมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ยอมแล้วยอมแล้ว โอ้ยดินเข้าตาพ่อยอมแล้วมองไม่เห็น มองไม่เห็น
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เอ้ยมองไม่เห็นพ่อยันดินเข้าตา
เนี่ย จะได้รู้มั่งว่าเวลารถมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราจะได้รู้นี
เอาไว้น้องมองไม่เห็นนะ
่
พ่อทำอะไรเนี่ย พ่อเล่นอะไรวะเล่นไหนไปสวน
ไม่ไปแล้ว ตอนนี้ไม่ไปแล้ว
เอาละครับผมท่านผู้ชมสรุปวันนี้คือกูโดนช้อนแกงครับผมพ่อหลอกกูนะครับผมมาเข้ามาในกล้องหน่อยพ่อทำน้องใหม่ พ่อทำน้องใหม่
ให้มันสมแค้นไงวันก่อนทำอะไรไว้ดู เนี่ยกว่าจะล้างเสร็จเนี่ยเป็นไง
แค่น้องแกล้งรถแค่นี้นะ
เป็นไง นั่นมันคือหัวใจของพ่อ
เอาละครับผมผู้ชมนี่คือต้อเดชนะครับผมที่กูโดนแบบนี้เอาละครับใครดูอยู่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งดิ่งกดกระดิ่งกดแจ้งกดแจ้งเอ้ยไม่ไอสัตว์พูดผิด อะไรครับผมใครดูอยู่อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเดี๋ยว มึงนะ แล้ววันนี้คือกูโดนช้อนแกงไอสัตว์ใครดูแล้วไม่แชร์ไอ้เหี้ยกูจะตามไปตบถึงบ้านเลยนะไอ้ห่า
เป็นพ่อ เอาไปเอา